สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับโกอ้วนภูเก็ต ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเพิ่งทราบเหมือนกันว่า พ่อโกอ้วนเจ๋ง เจ๋ง <laughs> ที่สุดเลยโกอ้วนครับตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
ตอนนี้เราอยู่ในวิหาร
วัด
หลวงวิหารพระครูอาทรพัฒนกิจหรือหลวงพ่อเสี่ยงประชาโน
หรือ ครับ
อดีตเจ้าวาดวัดหาดทรายแก้ว
วัด อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรซึ่ง สรีระท่าน
อันนี้นะครับ
นะอยู่ในโลงแก้ว ไม่เน่าเปื่อย
ไม่น่าเปิดท่านมรณภาพมากี่ปีครับ
ครับ มรณภาพมา10 กว่าปีแล้วนะ
นั่นนะครับมรณภาพมา10 กว่าปี
มรณภาพมานะเกือบ20 ปีแล้ว
ครับโกอ้วน
ตั้งแต่สมัยเด็กๆท่านจะ ผมจะทุกเย็นผมจะแม่จะชงโอวัลติน มาแล้วผมเอามาถวาย
หลวงพ่อเสี่ยง
หลวงเสี่ยง เกือบทุกวัน
ทุกวัน
นะที่วัดทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
ตั้งแต่ยังเล็ก
ครับ
เล็กๆนะ
พ่อโกอ้วน เกี่ยวข้องกับวัดนี้ยังไง
ก็ เหมือนก็เป็น โยมอุปถากคนหนึ่ง
โยมอุปถากคนหนึ่ง
ของวัด
ครับ
นะแล้วก็ ร่วมกันกับ หลวงพ่อเสี่ยงนะประชาโน
ครับ
อดีตเจ้าวาดวัดหาดทรายแก้วในการ
ครับ
พัฒนาทนุบำรุง เสนาสนะ
ครับ
ของวัดหาดทรายแก้ว
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็น โบสถ์
เป็นโบสถ์
นะโบสถ์ ศาลาการประเรียนหอฉันใหม่ นะ วิหาร
วิหาร
นะเตาเผาศพ
เมน
เมน
ที่นี่เขาเรียกเมนหรือเตาเผาศพ
ทั้งสอง
ทั้งสองอย่าง
เมน
เป็นฝีมือที่พ่อช่วยกับหลวงพ่อเนือบหลวงพ่อเสี่ยง
กับ หลวงพ่อเสี่ยง
หลวงพ่อเสี่ยง
มาตลอด
ครับ
นะ
พ่อโกมีส่วนในการสร้างหลวงปู่สงฆ์รุ่นแรกยังไง
ก็ ผูกพัทธสีมา
งานผูกทัตสีมาของวัดนี้
ของวัดนี้เมื่อปี 2502
2502
นะซึ่ง
หลวงพ่อเสี่ยงเป็นอะไรกับหลวงปู่สงฆ์
หลวงพ่อเสี่ยงเป็นหลานของ ปู่เจ้าสงฆ์จันทสโรแล้วก็ต้องการจะสร้าง เหรียญที่ระลึกหลวงพ่อสงฆ์เพื่อแจกจ่ายให้กับ ชาวบ้าน
คน ที่มางาน
มาทำบุญ
ปิดทองฝังนิมิต
เป็นทองฝังลูกนิมิตนะซึ่งรูปปั้นรูปหล่อหลวงพ่อสงฆ์รุ่นแรกนี่คือ2502
ครับ สร้างไว้ที่นี่เหรอ
สร้างที่นี่ ตั้งแต่02
พ่อโกเป็นคนมีส่วนร่วมในการสร้างเป็นหัวแรงสำคัญเลย
ใช่ ใช่
ตอนนั้นพ่อโกเป็นครูที่นี่
ก็ เป็นเจ้าที่ ถ้า02พ่อ น่าจะเป็นครูตอนนั้น
เป็นครู
นะน่าจะเป็นครูนะ <coughs> องค์แรกซ้ายสุดคือ พ่อปู่อิน
พ่อปู่อินเป็นพระพุทธรูป
เป็นเจ้าวาดองค์แรกของวัดหาดทรายแก้ว วัดนี้สร้างแต่สมัยรัชกาลที่3นะ องค์ที่2คือพ่อปู่แก้ว พ่อปู่แก้วนี่เป็นเกจิอาจารย์ใหญ่ เมื่อ จะ80 ปีที่แล้ว
อ่า
ลูกศิษย์ลูกหาทั้งภูเก็ตทั้งชุมพร
รู้จัก
ใช่
ครับ
นะองค์ที่สามก็คือ หลวงพ่อสงฆ์
หลวงองค์ที่สามหลวงพ่อสงฆ์
หลวงที่สี่ก็คือ
หลวงปู่เสี่ยง
หลวงพ่อเสี่ยง
หลวงพ่อเสี่ยง ครับ
ซึ่งสรีระก็คือไม่น่าเปื่อยอยู่ในโลงศพนี้
เป็นอมตะสังขารอยู่ในโลงศพนี้
ครับ
อ่ะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงวัตถุมงคล
ที่พ่อของโก
ที่พ่อ เป็นคน
สร้าง
หัวเรี่ยวหัวแรงในการสร้าง
จะสร้าง
ให้กับทางวัดหาดทรายแก้วและวัดศาลาลอย
ครับ
นะ
ทั้งสองวัดนะครับพ่อไปครับ
ทั้งสองวัด นะทั้งสองวัดที่พ่อเป็นผู้ประสานงานติดต่อในการ
อ่า
จัดทำเหรียญ
อ่า
นะครับเริ่มตั้งแต่02 นะ02
อ่า
12 นะ
อ่า
แล้วก็ ยังมี สำหรับผู้หญิง ของผู้หญิงเนี่ย ปี08
08เหรียญจิ๋วเนี่ยนะ
08 เหรียญจิ๋ว08 ปี12 นะอันนี้ออกวัดหาดทรายแก้วนะ
อ่า อ่า
นี่ปี
อ่า
08นะปี08นี่ปี09เนี่ยออกวัดหาดทรายแก้ว
อ่า อ่า
แต่17เนี่ย นี่17เนี่ย
อันนี้เนื้อนวะ
นวะเนี่ยออกวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย
ครับ
นะ
อ่า
ด้านล่างนี่เป็นปี20
อ่า
2520นะ
2520
ซึ่งช่วงนั้นปี17ถึง20นั้นหลวงพ่อเสี่ยงเนี่ย ไปช่วย สร้างเมรุเผาศพ
วัดหลวงปู่สงฆ์
วัด เจ้าฟ้าศาลาลอย
เจ้าฟ้าสารลอย
ให้กับพระเจ้าสงฆ์
อ่า
นะเลยก็ทำเหรียญก็มาปรึกษากับพ่อ
อ่า
พ่อก็เป็นผู้ดำเนินการ
ครับ
จะสร้างให้ศาลาวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย
ครับ ครับ
เฉพาะสองรุ่นนี้
สองรุ่นนี้
นะ รวมๆแล้วพ่อก็จะสร้างน่าจะประมาณ 6-7 รุ่น
หลวงปู่สงฆ์นะ
ใช่ ซึ่งสร้างให้ครับ คนที่ศรัทธานับถือพระเจ้าสงฆ์ได้
เอาไปบูชาเล่น
ไปบูชา
โกรู้สึกไงว่าพระที่พ่อสร้างเป็นที่นิยม
ก็
ในฐานะเป็นลูก
ดีใจ
อ่า
ก็ดีใจก็ภูมิใจ
ครับ
นะซึ่งในหนังสือ นี่ก็มีการกล่าวถึง
หลวงสือหลวงปู่สงฆ์เนี่ยนะครับเป็น
มีการกล่าวถึงว่าถึงคุณพ่อในการ
พ่อเนือบอนุมาต
อนุมาตในการจัดสร้าง นะครับแต่คนอีกเยอะไม่รู้จักว่าคือใคร
<laughs> ไม่คือใครคือพ่อของโกอ้วนเอง
ครับ
พ่อของโกอ้วนสร้างให้สองวัดนี้เอง
ใช่
อ่ะที่วัดนี้โกจะมาทำใจตั้งใจทำอะไร
อ๋อใน ระยะอันใกล้
ครับ
นะอันใกล้ก็จะสร้างพระมหาธาตุเจดีย์
ครับ
ขึ้นนะ วัดหาดทรายแก้ว
วัดหาดทรายแก้ว
นะเพื่อบูชาคุณพ่อแม่
ครับ
นะซึ่ง พระเครื่องพระบูชาที่เราเก็บกับรักษาไว้
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็จะมาบรรจุไว้ในพระมหาธาตุเจดีย์
ครับ
แห่งนี้
ครับ
ซึ่งได้ตั้งชื่อไว้แล้วว่า พระมหาธาตุเจดีย์ ศรีธันดร
ศรีธันดร
พระมหาธาตุเจดีย์ศรีธันดร ไม่ใช่ <coughs> พระมหาธาตุเจดีย์พุทธคินีศรีธันดร
พุทธคีนีศรีธันดรแปลว่า
พุทธคินี <coughs> คีนีคือนางยักษ์ ในสมัย พุทธกาลนู้นนะ ส่วน นางยักษ์คีนีคนนี้ซึ่งเป็นที่มาของการจัด สลากพัด
สลากพัด
สลากพัดถึงปัจจุบันนี้
เลยตั้งชื่อนี้
เลยตั้งชื่อ
ครับ
จริงๆแล้วคือชื่อขึ้นมาก่อนจากใจ และค่อยไปหาค
หาคำ
อ๋อ
มีเป็นใครมาจากไหน
คำนี้เอง
ครับ
<coughs> พระมหาธาตุเจดีย์พุทธพระธาตุเจดีย์พุทธคดีศรีธันดร นะ ที่จะสร้าง ศรีธันดรคือคำว่าคีนีก็ชื่อหนึ่งศรีธันดรก็ชื่อหนึ่งศรีธันดรคือแม่น้ำทั้งสี่นะเขาพระสุเมรุ ไอ้แม่น้ำทั้งเจ็ด
โกครอบครัวโกอุปถัมภ์วันนี้มาตลอด
ใช่
อุปถัมภ์และร่วมสร้างวันนี้มาตลอด
ใช่
มาถึงรุ่นโกก็สานเจตนารมณ์ของพ่อ
ก็เราเล่นวิ่งเล่นตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว
<laughs> บริเวณนี้ที่โกนี่คือวิ่งวิ่งเล่นทะเล
ใช่ ใช่
ใครที่ว่าโกอ้วนเล่นพระออกทะเลเนี่ย ผมก็อยากบอกว่าพ่อของโกเล่นพระให้สร้างพระให้พวกคุณเล่น คุณ <laughs> สำหรับเซียนที่ชอบคือคีย์บอร์ดเนี่ยพระที่หลวงปู่สงฆ์ที่คุณเล่นอยู่เนี่ยนะครับ พ่อของโกอ้วนเป็นคนสร้างซึ่งผมเพิ่งรู้วันนี้เอง เนี่ยนะครับในปรากฏชื่อของพ่อของโกอ้วนอยู่ในหนังสือ หลวงพ่อสงฆ์เนี่ยครับก็คือ คุณอะไรนะครับ
ครูเนือบอนุมาศ
ครูเนื้อพา
อนุมาศ
อนุมาตแต่ในเล่มนี้เขียนพานุมาต
ครับ ไม่ บางหน้าผิด
บางหน้าผิดพานุมาตอนุมาต ซึ่ง
ใช่
ผู้จะทำหนังสือเล่มนี้ได้เจอตัวจริงโกและได้มอบให้หนังสือนี้
ครับ
คือใครที่ว่าโกเล่นพระออกทะเลเนี่ยคุณมาชุมพร แล้วคุณจะรู้ว่าไม่ออกทะเล <laughs> ทั้งที่ใกล้ทะเล แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โก